ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบดึก และฮานอย EXTRA ของมาดามยู วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด สาม กับ เจ็ด เจาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง เน้น สามสอง สามห้า เจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เน้น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า ชุด สาม ตัว หกสามเจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ